สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางฮานอยนะคะ ประจำวันที่ 5 มิถุนายน ปี 66 นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านในการพนันนะคะ สำหรับเฉพาะกิจตัวเด่นก็คือ 1 กับ 4 3 กับ 6 เราจับ 4 กับ 6 ให้เนาะ ถ้าเป็น 1 ก็ 1 0 1 3 1 5 1 7 1 9 นะ 3 ก็ 3 0 3 1 3 5 3 7 3 9 เราจับเลขคู่ให้นะ 4 0 4 1 4 3 4 4 4 6 4 7 6 0 6 1 6 2 6 4 6 7 6 9 จับคู่ก็ 1 4 4 1 3 6 6 3 4 6 6 4 3 6 9 1 4 2 2 4 0 6 2 4 เนาะ จับคู่ลุ้นนะ 1 4 4 1 3 6 6 3 4 3 3 4 1 6 6 1 เนาะ 1 3 5 1 3 7 1 3 9 4 6 0 4 6 2 4 6 8 จับคู่ลุ้นเอาก็ได้เนาะ ต่อไปพิเศษ 3 กับ 6 4 กับ 7 เราจับ 3 กับ 7 ให้เนาะ 3 0 3 1 3 3 3 5 3 6 3 7 3 9 7 0 7 1 7 3 7 5 7 6 7 9 เนาะ ไล่มันถึง 9 เด้อ จับคู่ก็ 3 6 6 3 4 7 7 4 3 7 7 3 5 7 6 3 7 5 1 7 3 3 6 0 จับคู่ก็ 3 6 6 3 4 7 7 4 3 4 4 3 6 7 7 6 เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเด้อ ระวังมันจะไปเข้ากันนะนี่ 2 แนวทางนี้ ต่อไปปกติ 8 กับ 1 5 กับ 3 8 0 8 1 8 3 8 5 8 6 3 0 3 1 3 5 3 8 3 8 5 8 1 5 3 8 1 5 8 2 8 1 1 8 3 5 5 3 1 5 5 1 เนาะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไป VIP 5 กับ 8 9 กับ 2 8 0 8 1 8 3 8 5 8 6 8 9 5 0 5 1 5 2 5 3 5 8 5 9 9 2 6 5 8 2 2 8 6 6 8 9 จับคู่ก็ 5 8 8 5 9 2 2 9 8 9 9 8 ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีทุกแนวทางเนาะ แต่เราเน้น 3 กับ 8 5 กับ 1 เด้อ จับคู่ลุ้นเอานะ ทุกแนวทางนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะโชคดีกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ให้หน่อยเด้อ ลมพัดลมแรง